สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม ตัวนี้จะเป็น Honda New Forza 300 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย ตัวนี้ลูกค้าเขาติดตั้งกล่องข้างกับทางร้านเราไปนะครับ แต่วันนั้นไม่ได้เข้ามาติดกล่องท้าย แล้วก็วันนี้ลูกค้าเข้ามาเติมเป็นชุดกล่องท้ายที่หลังนะครับ แต่ผมจะมารีวิวทั้ง 3 ชุดให้ชมเลยนะ ตัวนี้จะเป็นชุดกล่องท้าย Chad SH42 นะครับ ส่วนกล่องข้างจะเป็น Chad SH23 ขนาดความจุ 23 ลิตรนะ นี่ครับ เน้นใส่สัมภาระใส่เสื้อผ้า ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับ จะเห็นได้ว่านี่ชุด rack เป็นแบบตรงรุ่นนะครับ สามารถเปิดปิด พอเราติดตั้งกล่องท้ายขนาดความจุ 42 ลิตร ยังสามารถเปิดปิดกล่องได้โดยไม่ชนนะครับ จะมีตัวเดียวกับตัว 58 ลิตร พอเปิดปุ๊บมันจะมีติดติดมั่งเพราะว่ากล่องมันใหญ่นะครับ แล้วก็ในชุดนะครับ สามารถสับเปลี่ยนดอกกุญแจ 1 ดอกนะครับ สามารถไขได้ทั้งใบท้าย แล้วก็ใบข้างในตัวเลยนะครับ นี่ เปิดปิดได้ ใบท้ายตัวนี้จะเป็นขนาดความจุที่ 42 ลิตร นี่ครับ มี inner ด้านในให้นะครับ ตรงรุ่นเลย ขอบกล่องจะเป็นกันน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะครอบทับด้านล่างลงมาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เกี่ยวปุ๊บปิดล็อกได้เลยนะครับ นี่หนึ่งดอกใช้ด้วยกันได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาทั้งข้างเลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยชุด rack ข้างตรงรุ่นนะ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถเลยนะครับ แข็งแรงแน่นอน นี่ครับ เดี๋ยวลองเขย่าให้ดูนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งใช้ไปน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามาจัดเป็นชุดกล่องท้าย ชุดขากล่องข้างก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม นี่ครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยครับ ทางร้านเราก็มีเป็นชุดกล่องข้างตรงรุ่นนะครับ ของ New Forza 300 350 นะ แล้วก็ของ ADV 350 ชุดขาตรงรุ่นก็มีเข้ามาแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม